สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Wish
Wish Wish Fish ครับผม
With Fish ค่ะตอนนี้ก็ดูเราสองคนได้หลายช่องทางมากเลยเนาะ
ครับ ใช
ทั้ง YouTube ตั้งแต่ตอนแรกที่เราเริ่มต้นทำรายการกันมาก็คือทาง
่ ครับ
Fish Channel ก็ไป search หา YouTube จนแบบว่าไปที่รู้จักตอนนี้เราก็ขยับอีกเวลแล้ว
อ่าฮะ
คุณก็ดูได้อีกช่องทางหนึ่งผ่านทางช่อง block A
บอกเอออ๋อ
True Vision ห้าสิบสี่
ครับ
เป็น เอช ดี แล้วก็ เจ็ดสิบ เป็น เอชดี
อ๋อ
นะคะเวลาออกอากาศบอกหน่อยละกันเนาะเผื่อคนยังไม่เคยดูทางช่อง
อ๋อ ใช่
block A นะ
ครับผม
พฤหัสบดีเป็นประจำเลยค่ะ ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ
อืม
ถึง สิบเก้านาฬิกาหรือว่าหลังเคารพธงชาติครึ่งชั่วโมง
อืมฮึฮึโอ
จนถึงทุ่มหนึ่งชิวๆไป
้
ออกอากาศรีรันหลายวันด้วย
ก็ หลายวันติดต่อกันหลายวันเลยนะฮะ
หลายวันเป็นยังไง หนูบอกแล้วว่าทำรายการร่วมกันเรื่องปลา ถึงมันจะเป็นกลุ่มแบบอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่พอคนเขาดูแล้วเขารู้สึกว่าเราให้ความรู้จริงๆ
ใช่ ครับ
สบายๆ อย่างที่แบบหลายคนคอมเมนต์มาทาง Facebook บอกว่าแบบเฮ้ยรายการโอเคนะ
ฮะ
คนทำมีความสุขไหม
ก็ happy นะเพราะบางทีเขาเข้ามาในช่อง inbox เขาบอกว่าเออดู
อืม
ดูรายการนี้แล้วรู้สึกได้ความรู้แล้วก็ในเรื่องที่เขาไม่เคยรู้
ค่ะ
ไม่เขาก็ได้รู้
อ่าฮะ
อะไรเงี้ยก็โอเค
เนอะเราครบทุกอย่างแล้วทั้งช่องทางออกอากาศปลามังกรนั้นก็ได้ไปเลี้ยงสมใจอยากแล้วนะคะ แต่ว่าขาดอีกอย่างหนึ่งอันนี้สำคัญมากยังขาดสปอนเซอร์อยู่
อือฮึ <laughs>
ก็มีโอกาสได้คุยกับหลาย ๆ ที่แล้วเนอะแต่ว่า
ครับผม
มันก็ยังไม่ได้ลงตัวว่าอะไรมันเหมาะกับรายการเราสักทีเนาะก็
อืมฮึ อืมฮึ
ยังสามารถเข้ามาพูดคุยได้
ใช่ครับ
ตอนนี้ออกอากาศทางช่องใหญ่แล้วเราก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
อืม
ก็บอกต่อหน่อยละกันเนาะใครที่สนใจเป็นสปอนเซอร์ก็
<chuckles> ยินดี
รีบๆเข้ามาเลย
ครับผม
อ่ะ เดี๋ยวรายการวันนี้ค่ะ พิเศษ
อือฮึ
มาก ๆ เพราะว่าเป็นโอกาสที่คุณจะได้เห็นวิธีการการฝัง
ไมโครชิปครับ
นี่หนูว่าถามจากแรกว่าปลาทุกตัวของพี่ทำไมต้องฝังไมโครชิปด้วยอะคะ
คือว่าปลาเนี่ย คือวิสโรวาน่าฟาร์มเนี่ยก็จะได้ทะเบียนฟาร์ม
อ่าฮะ
คือทะเบียนฟาร์มจากกรมประมง
อ่าฮะ
ในการเพาะพันธุ์ปลา arowana เพราะว่าปลา arowana เนี่ยมันเป็นสัตว์สงวน เอ่อคือเสร็จใบอนุญาตเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นสัตว์ป่าที่สามารถเพาะพันธุ์ได้
อืม
คราวนี้ คือหลังเราคือหลังจากเราได้ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยคือเราก็มีเลข เออมีเลขฟาร์มมีอะไร
ค่ะ
คือหลังจากนั้นเนี่ย จากการเพาะพันธุ์ใน process ต่างๆเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย ก่อนออกจำหน่ายเนี่ยคือเราก็ต้องยิงไมโครชิปแล้วก็ทำไป certificate
อืม
เพื่อให้เขารู้ว่าปลาเนี่ยมาจากฟาร์มนี้แล้วก็รับรองสายพันธุ์ที่ถูกต้อง
อ๋อ โอเคคือวิธีการอาจจะต้องฝังเข้าไปในในเกล็ด
ครับ ใต้เกล็ดนะฮะก็ฝังคือปกติเราจะฝังไว้ตรงข้างๆตัวปลา
อ่าฮะ
ใต้เกล็ดแถวที่สี่
ต้องแผ่นที่สี่ด้วย
ก็ส่วนมากมันจะปลาปลานั้นนะเพราะว่าเวลายิงเข้าไปเนี่ยมันก็จะ safe ต่อปลาด้วยอะไรด้วยเพราะว่า
อ่า
คือที่เราฝังเนี่ยเราจะฝังเอ่อใต้เกล็ดแล้วก็ข้างๆลำตัว ซึ่งเป็นวิธีที่ค่อนข้างจะปลอดภัยแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมีวิธีหนึ่งที่ฝังเข้าไปในช่องท้อง
อื
เวลาเลี้ยงไปนานๆชิปมันเลื่อนอะไรเงี้ยมันทำให้ปลามันท้องยุบหัวทิ่มอะไรเงี้ย
ม อ๋อโอเค
ครับผม
อ่ะค่ะพูดเป็นแค่ทฤษฎีไม่ได้หรอกเดี๋ยววันนี้ในรายการคุณผู้ชมได้เห็นแน่นอนว่าวิธีการยิงชิปเข้าไปในตัวปลา
ครับ
arowana เนี่ยทำกันอย่างไรนะคะเพื่อที่จะบอกว่าเป็นการบอกต่อว่าการที่เราจะทำเรื่องของสายพันธุ์ปลาเนี่ยมันต้องมีการรับรองจากทางกรมประมงด้วยวิธีการถ้าค่นจะนำไปทำธุรกิจเนี่ยก็ต้องดูเรื่องนี้เป็นตัวอย่างรวมถึงใครที่จะมาเป็นลูกค้าของพี่วิทย์จะได้รู้ว่าทุกๆตรงที่นี่ได้รับการรับรองอย่างแน่นอน
อ่าฮะ ใช ครับ ใช่ครับผม ครับ ครับผม
นะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวไปพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับพวกเราสองคนกันต่อค่ะ
ครับ ครับจริงๆแล้วปลาเนี่ยถามว่าเจ็บเปล่าผมว่าไม่เจ็บนะเพราะว่าปลาเนี่ยคือเขาคือเป็นสัตว์เลือดเย็น เวลา เวลาเราแทงเนี่ยคือเราดูเขาเจ็บเนี่ยดูอย่างเจ็บเนี่ยคือแต่จริงๆเขาไม่เจ็บ
อยากเกิดเป็นปลาจังเลยจะได้ไม่ต้องเจ็บปวดกับอะไรอีก
<laughs> ใช่